สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงตัวของเลโอเนลเมสซี่กันดีกว่านะเลโอเนลเมสซี่เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยหลายๆคนน่ะจดจำเขามาจากสมัยที่เขาเล่นให้กับ Barcelona ถูกไหมครับ จนณปัจจุบันนี้เองเนี่ยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเขา แล้วก็ผลงานในทีมชาติทุกอย่างรวมกันเนี่ยบอกกันเลยว่าแฟนบอลทั่วโลกจำนวนมากมายมหาศาล ต่างยกย่องว่าตัวของเขาเนี่ยคือ The GOAT นะครับผม หรือว่า The Greatest of All Time นักเตะที่เก่งที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา ถึงแม้ว่าช่วงเวลากับปารีสเป็นเวลา สอง ปีเนี่ยอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะครับ และตอนนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะถึงขาลงแล้วเนาะเพราะเขาก็ตัดสินใจไปค้าแข้งอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ในอเมริกา ตรงนี้เองเนี่ยได้มีการประเมินกันออกมานะครับ ด้วยความที่ว่าเมสซี่เนี่ยเซ็นสัญญาไป สอง ปีครึ่งถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยคาดว่าเมสซี่น่าจะได้รับเงินเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ เทียบอะไรกับสัญญาที่ซาอุเนี่ยมอบให้เมสซี่ไม่ได้เลย แต่เมสซี่ก็เลือกไปอเมริกาอยู่ดี แล้วตอนนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าบุสเกตก็จะไปด้วยแล้วถูกไหมยังมีข่าวว่าอีกหลายหลายคนเนี่ยจะตามไปนะครับ อาจจะเป็นการ reunion Barcelona เลยหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม แต่เอาเป็นว่าเมสซี่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขา complete และฟุตบอลเนี่ยเขาไม่เหลืออะไรให้ต้องชนะอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเองการเล่นฟุตบอลในตอนนี้ของเขาอ่ะเขาเล่นเพื่อให้เขามีความสุข เขาอยากหาที่ที่เขามีความสุขที่จะอยู่มากกว่าที่จะไปตามหาเงินจำนวนมากมายมหาศาล แค่เงินที่มีอยู่ตอนนี้ก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับ และอย่างที่บอกไปอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็ใช่ว่าจะได้น้อยถูกไหมสัญญา สอง ปีครึ่งเนี่ยถ้าได้ร้อยล้านปอนด์ก็โคตรเยอะเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะโคตรๆอยู่ดีนะ แต่ทีนี้เองเงินสำหรับเมสซี่ไม่ใช่ปัญหาละ แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเงินของเมสซี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาได้รับเงินมากกว่าแค่ในสัญญาตรงนี้อีก เพราะจริงๆเมสซี่เนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Adidas ด้วยถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ตามมาต่ออีกก้อนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาเป็นทูตการท่องเที่ยวให้ซาอุด้วยนะครับผมแค่ไปเที่ยวก็ได้ตังค์แล้ว ตรงนี้เองเนี่ยก็มูลค่าหลายล้านมากๆเลยอ่ะคือแค่ไปเที่ยวก็โคตรรวยแล้วนะครับ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมสซี่นะครับผมยังคงได้เงินจากทาง Barcelona อยู่ด้วยครับทำไมบาร์ซ่ายังต้องจ่ายเงินให้กับเมสซี่อยู่ล่ะ จริงๆเมสซี่ก็ย้ายออกจากบาร์ซ่ามานานแล้วถูกไหมมาเล่นให้กับปารีสตั้งสองปีแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรค้างคากันอยู่อีกหรือไงกันคำตอบก็คือมีนั่นเองครับ แล้ว Barcelona เองเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้กับทางเมสซี่อ่ะยาวไปจนถึงกระทั่งปี สองพันยี่สิบห้า เลย เงินอะไรกันทำไมต้องจ่ายเนี่ยนะครับผมมันคือค่าเหนื่อยของเมสซี่นั่นเองครับบาร์ซ่าเนี่ยจ้างเมสซี่แพงมากถูกไหม แต่อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยบาร์ซ่าก็ประสบปัญหาอย่างหนักมากๆเลยทำให้บาร์ซ่าเนี่ยต้องขอในการเลื่อนจ่ายออกไปก่อนนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ายังค้างค่าเหนื่อยอยู่นะครับค้างมาเยอะมากๆเลยก็เลยขอผ่อนจ่ายจ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันไม่ได้จ่ายเป็นก้อนเลยโดยจะสิ้นสุดสัญญาเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองคือการจ่ายเนี่ยก็จะเป็นการจ่ายลักษณะเหมือนการจ่ายค่าเหนื่อยนั่นแหละเหมือนเมสซี่ยังคงเตะอยู่ที่บาร์ซ่าแต่โอเคตอนที่เมสซี่เตะไม่ได้จ่ายไงขอเลื่อนจ่ายออกไปก่อนก็คือค่อยมาจ่ายตามหลังแม้ว่าตอนนี้เมสซี่จะไม่อยู่แล้วเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องจ่ายนั่นเองจากบทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับผมเขาได้พูดมาแบบนี้ว่าเรายังคงค้างเงินกับเมสซี่อยู่ไหมสิ่งเดียวที่เรายังคงค้างกับเมสซี่อยู่ก็คือเงินเดือนที่เลื่อนจ่ายออกไปมีการตกลงกันตั้งแต่สมัยบอร์ดบริหารเก่าของสโมสรแล้วมันคือการจ่ายเงินที่ช้าออกไปและจะจบลงที่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วมีการจ่ายเงินทุกอย่างอย่างเคร่งครัดเป็นระเบียบอ่ะอันนี้คือคำพูดจากทางฝั่ง Barcelona นะครับผมที่ตัวของประธานอย่างลาปอต้าเนี่ยไปได้ให้สัมภาษณ์นั่นเองและตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็คงจะเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ Barcelona แล้วทำไมบาร์ซ่ายังต้องจ่ายเงินให้กับเมสซี่อยู่นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจของโลกฟุตบอลไปนะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ